เล่นเบาๆหน่อยนะน้องตัวเล็กนะคะ
ไม่ใส่ข้างหน้า อันนี้มีผู้คู่ด้วย อันนี้สตรอเบอรี่กระต่าย อันนี้นะ อ่ะ ให้เจใส่ให้ เออไปไปเล่นต่อ
ต่ายไปไหนแล้ว ไปซื้อชาให้กินแล้วรอบ
ไปให้น้องเล่นด้วยเหรอ <laughs> ลงได้เปล่า ลงได้เปล่าเออลอง ระวังนะอย่าลืมเนี่ย อันนั้นนั่งไม่ได้อันนั้นเจ็บเข่า จับไปนะจับไป ยอมไม่ได้เลยนะ อีกอันหนึ่งน่าจะ ลื่นกว่า
อันไหน
ไอบีไอบี เดี๋ยวไปกินติมกันป่ะ เล่นเสร็จก่อนนะ เขาจะทำความสะอาดเหรอ มามันฟ้า มันฟ้าครับ เดี๋ยวจะบอกบอกอะไรฟังมานี่หรอ อันนี้ไหมน้ำมะนาวหรืออันนี้ อันนี้โอ้โหอันเริ่มเลยผ้ากันเปื้อนอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวมีผ้ากันเปื้อนด้วยเหรอ
ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนได้ไหมเราลงลง ลงจอดรถอยู่ตรงนี้
ไปนั่งแอร์ก่อน มีที่เยอะอยู่ อือหือ เลอะแล้วทีนี้ รสชาติแปลก
น้ำเลมอน ไม่ถนัดเนาะ
ๆปวดพ่อแจ็คลูก
อร่อยนะ มีทิชชู่ป่ะ
นี่นี่
อ๋อ อ่ะอันนั้นเช็ดเช็ดปากก่อนเนาะเอาเช็ดเช็ดเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดปากทีเดียวเช็ดมือ
ไม่อันนี้อันนี้เช็ดเช็ดเสื้อเช็ดเสื้อเออ แล้วอ่ะเอาเช็ดเสื้อเช็ดปาก
กินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อน
เค้กอะมันทำไว้นานแล้วทำไว้ตั้งแต่ที่เขากดออเดอร์ไปอะแต่ว่าหาคนไปรับไม่ได้ไรเดอร์อะ
รู้กันแค่นี้ใช่ปะ
เขาก็โทรโทรไปใช่ไหมแต่ว่าพี่ปิมมาคุยถามว่า
ใช่ปะ
อันนี้มีคนไปรับออเดอร์หรือยัง ที่ที่ร้านเขาอ่าหกเก้า
หนูไม่ให้อนัทนั่งอ่ะอนัทไปหาเก้าอี้
ใช้ชีวิตแบบนี้ เรียนไม่ไหวแล้ว ลมหายใจเหลือ
นั่งนี่ได้ไหมล่ะ นั่งนี่ได้ไหม เนี่ยนั่งรถเข็นได้ไหม
เจจะลงน้ำยาววันเลย
ไม่ได้
เอา เด็กโคตรตายเลย
ตลกมากเอาเอานอนเอ้ยเอาแมวไป
ไม่เอาปล่อยให้เลี้ยง
เออมันเอาไปเลี้ยงที่ร้านไงแล้วเขาก็
อุ้ยหลดนิดนึงนิดนึงนิดนึง ดู อันนั้นซื้อมันนิดเดียวไงไม่พอกินหรอมั้งเนี่ย ฮะ โอ้โห อืม โหดูดิชีส ทำไมก่อน ให้แกะให้ไหมหรือแกะ อ่าอันนี้ให้เจนะ ปึ๊บให้เจอ่าเจ อาเจแกะได้แล้วเนี่ยอาเจได้กินแล้ว มันปลาไม่ได้กินเลยอันนั้นอันนั้นแกะได้ได้ อันนั้นก็ได้กินแล้ว อ่ะเอาอันนี้ไหม อันนั้นงั้นอันนั้นแกะนี้นะโอเค อันนี้บอกอุ๊ยจะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
หยิบเลยดีกว่ามั้งมือหยิบเลย
เอามือหยิบเลยก็ได้นะ
<coughs>
อุ้ยเขียนได้แล้ว
ร้อนอยู่นะ เป่ากันนะ เป่ากันนะ
ไหน
<coughs>
อุ้ย กินได้แล้วชน ชนไหม อืม อุ้ย อืม ระวังร้อนนะ โอ้โหอร่อยเลยอ่ะ อือหือ อันนี้ก็อร่อยนะเกล็ดขาวๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้มาปาจิ้มก่อนอ่ะนะจิ้มด้วยเดี๋ยวจะได้ชนกัน ไม่เอาเหรอ อ๋ออันนั้นปักปักรอก่อน เลือดไหม โอ้เจ็บอ่ะ มันแทงปาก ต้องมีอันนี้ด้วยมันถึงจะกินได้ แต่นักอาจิ้มสีขาวนะ หมอสีอะไร สีขาวก็อร่อยนะบอกให้ อืมมาชนกัน โอเค เออกินได้ อันนี้รู้ว่ารสอะไรรสข้าวโพด ใช่รสข้าวโพด
ระวัง ระวังนะอย่าจับ
Little Farm ยังไงคะน้องหมูใช่ไหมอยากจะมาเดินช้อปปิ้งด้วยเห็นไหมขนาดน้องหมูเรายังอยากจะมาเดินช้อปปิ้งด้วยเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกันด้วย ใครที่ได้ยินเสียงการประชาสัมพันธ์นี้แล้ว เนาะกิจกรรมของเราค่ะสี่โมงเย็นเจอกันเนาะนะคะ แต่ระหว่างนี้แนะนำในแต่ละ
เอาแบ่งให้น้องด้วยแบ่งให้น้องด้วย
โซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนที่อยู่บริเวณด้านใน โซนนี้จะเป็นโซนกิจกรรมค่ะ เราก็จะมีความน่ารักของสัตว์หลากหลายชนิดเลย โซนที่สองนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนร้านค้าเนาะ
<laughs>
ก็จะมีร้านค้าแล้วก็กิจกรรม เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ใครยังไม่ได้สแกนนะคะ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Central X นะคะ วันนี้เรามีสิทธิพิเศษมามอบให้ด้วย
เออเอานั้นให้ก็ได้เอาให้เขาเลยให้เขาเลย
ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน
โอเค
Central X เนี่ย
เฮ้ย
วันนี้ดาวน์โหลดปุ๊บรับปั๊บเลยค่ะ เพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะในการป้อนอาหารภายในงาน The Little หมาหนึ่งเซตเนาะ
เฮ้ย หยิบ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 เฉพาะหยิบเฉพาะแครอท
หรือถ้าเกิดใครที่เป็นทาสแมว อยากจะเข้าไปในคันที่ Central West View นะคะ ก็ได้เจอกับมาร่าแล้วนะคะ หรือจะเป็นกวางดาวเนาะ วันนี้มีกวางดาว มี
แบ่งให้น้องกินด้วยนะ
น้องบัวค่ะ น้องบัวที่มาแบบให้ป้อนนมกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน ลองสัมผัสน้องได้ หรือใครอยากจะมาป้อนนมแพะแกะนะคะ อยากจะมาป้อนนมหมูคะ อยากจะไปเจอไก่ซิลกี้ หรือจะเป็นหนูแกสบี้มาพร้อมกับหนูฮิปโปแคระนะคะ หนูที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับฮิปโปโดยย่อส่วน วันนี้ได้มาเจอไหมไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เริ่มต้นเลยจุดแลนด์มาร์คของเรา เพราะเขาจะเป็นสัตว์ฟันแทะอะค่ะ
ที่บ้านตัวใหญ่กว่านี้ไหม
สัตว์ฟันแทะเขาจะจะจะกลับไปเรื่อยๆของเราอะใครอยากจะมาป้อนหนีป้อนนมวัวของแท้ตรงโซนจิวเวลรี่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนทาสแมวทั้งหลายค่ะ วันนี้ Cat Lover นะคะนำเอาน้องแมวหลายสายพันธุ์เลยแข็งแรงสุขภาพดี
ลองมือลองมืออ้วน กระต่ายฟันมันคม อ่าถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนมามาถอดรองเท้านี้มา มันฟ้าถอดรองเท้าก่อนลูก
มาเร็ว ลงมาเลย เก็บมือ เก็บมือ <laughs>
ไประวังด้วยนะ จำได้ด้วย จำได้นะน่ะ ก็ยังกลัวๆอยู่ โอ้โห ถึงเลย จำได้แล้ว โอเค เก่งมากลูก